คุณเท้งณัฐพงศ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เหมาะกับสถานการณ์ของประเทศไหมสิริกัญญาเนี่ยก็รู้กันดีสนใจแผนการคลังเข้าใจการปฏิรูปรัฐตัวผมเองเนี่ยก็ด้วยมีประสบการณ์ต่างประเทศคือเหมาะกับสถานการณ์ปัญหาของประเทศณเวลานี้เมกะโปรเจกต์สีส้มเนี่ยตั้งแต่ตอบโจทย์เฉพาะหน้าบริการพื้นฐานให้ชีวิตคนมันดีขึ้นต่อมาก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่และสุดท้ายก็คือทำให้เรามีเทคโนโลยีเป็นของเราเองผมมาชอบเปรียบเทียบว่าเราจะเป็นเสือตัวที่ห้าไม่ได้ถ้าเรายังไม่มีขาของเราเองการที่คุณต้องพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศตลอดเนี่ยมันเปรียบเสมือนคุณเป็นเสือแต่ตัวแต่ขานี่คุณพึ่งขาคนอื่นดังนั้นถึงวันหนึ่งคุณก็ล้มสิ่งที่ผมอยากทำคือเปลี่ยนให้เสือตัวที่ห้าตัวนี้มันวิ่งด้วยขาของตัวเองดังนั้นเราอยากให้เลือกพรรคประชาชนเพราะว่าเป็นความจำเป็นที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงกันครั้งใหญ่อาจจะไม่ชอบสีส้มนะแต่จำเป็นต้องเลือกหลังการเลือกตั้งปีหกเก้าเนี่ยจะไม่มีละสีเทาทั้งเศรษฐกิจและการเมืองสีเทาเพราะว่าถ้ามันไม่ขาวขึ้นมันก็จะดำไปเลยคือสีเทามันเป็นสภาวะชั่วคราวเดี๋ยวมันจะค่อยๆดำขึ้นของมันเอง ตอนเด็กๆเนี่ยโตที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็จริงๆก็คล้ายกับครอบครัวส่วนใหญ่คือพ่อแม่ต้องมาหางานทำในกรุงเทพก็เข้ามากรุงเทพแล้วก็ขึ้นรถเมล์เหมือนคนทั่วไปเนาะยังจำได้เลยตอนเด็กๆขึ้นรถเมล์สายสองจากสำโรงไปปากคลองตลาดก็ยังเห็นรถเมล์แดงเหมือนกับที่เคยนั่งเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนจากนั้นก็ได้เรียนวิศวะตอนนั้นอยากทำงานเป็นวิศวะแต่พอมีโอกาสไป เรียกว่าทำงานอยู่ในโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าบางเดือนเนี่ยมันมีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะมากก็ผลิตจะไม่ทันเพิ่ม โอ ที แต่บางเดือนเนี่ยก็ถูกสั่งให้หยุดผลิตเพราะว่าไม่มี demand ไม่มีความต้องการตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ข้างนอกมันเหมือนมันโลกมันถูกกำหนดด้วยอะไรที่อยู่นอกนิคมอุตสาหกรรมของเราไหมเราก็เลยสนใจเศรษฐศาสตร์ขึ้นมานะครับแล้วเราก็เลยมาเรียนปริญญาโทเศรษฐศาสตร์ตอนเรียนโทเศรษฐศาสตร์ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนคนทั่วไปคือเรียนวิศวะแล้วอยากมาเรียนเศรษฐศาสตร์อยากไปทำงานสายธนาคารการเงินแต่พอมาเรียนวิชาหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาประเทศเนี่ยรู้ประวัติศาสตร์ว่าไทยเคยเริ่มไล่กวดพัฒนาอุตสาหกรรมมาพร้อมๆกับเกาหลีใต้แต่กลายเป็นว่าพอผ่านไป สามสิบสี่สิบ ปีเกาหลีกลายเป็นประเทศรายได้สูงแล้วแต่ของเราเคยเป็นเสือตัวที่ห้าแต่ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่ไอ้คำว่าประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยติดในใจผมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เลยเรียกว่าเป็นแรงผลักดันในการอยากไปเรียนต่อหาความรู้อยากไปรู้โลกกว้างว่าแล้วทำไมบางประเทศพัฒนาสำเร็จบางประเทศพัฒนาไม่สำเร็จหลังจากนั้นก็เลยพอจบปริญญาเอกที่อังกฤษก็เลยได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะเราก็สนใจเอเชียตะวันออกอยู่แล้วก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นอีกสัก สิบเอ็ดสิบสอง ปีวิชาที่ผมสอนก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจที่ผมเรียกว่ามีแรงบันดาลใจอยู่แล้วเปรียบเทียบว่าประเทศญี่ปุ่นพัฒนามายังไงเอเชียตะวันออกเทียบกับลาตินอเมริกาเทียบกับ Southeast Asia ทำไมไม่เหมือนกันเพราะอะไรนะครับเรียกว่าเป็นเรื่องที่สนใจตั้งแต่ตอนเรียนปริญญาโทแล้วก็เป็นแรงผลักดันในการทำนโยบายด้วยครับ ผมเป็นคนที่ก็มีชีวิตไต่เต้าเหมือนคนทั่วไปนะครับคือเคยลำบากตอนเด็กครอบครัวที่ต้องย้ายถิ่นฐานการทำงานใช้บริการสาธารณะแต่ว่าก็เรียกว่ามีความตั้งใจดีรู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเองอยากยกระดับอยากเลื่อนสถานะทางสังคม ทีนี้ตอนตั้งพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมันประมาณปี สองห้าหกหนึ่ง ตอนนั้นคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรคุณชัยธวัฒน์เนี่ยเริ่มคุยกันว่าอยากทำพรรคการเมืองเพื่อเตรียมการเลือกตั้ง หกสอง เขาก็มาชวนนะครับคุณธนาธรก็มาชวนว่าสนใจที่จะไปทำพรรคการเมืองด้วยกันไหมแต่ตอนนั้นผมก็ชัดเจนว่าผมก็ยังเรียกว่ามีความรับผิดชอบมีโครงการวิจัยทางวิชาการที่ยังอยากทำอยู่นะครับก็เลยแค่สนับสนุนทางนโยบายอยู่เบื้องหลังเพราะส่วนตัวผมเนี่ยอยากให้มีพรรคการเมืองที่ทำเรื่อง social democracy อยู่แล้วนะครับไม่ใช่แค่ประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยที่เห็นความจำเป็นว่าจะต้องแก้เรื่องความเหลื่อมล้ำแก้เรื่องทุนผูกขาดเพราะมองว่าเป็นรากฐานของปัญหาคือถ้าประชาธิปไตยเฉยๆเนี่ยมันเหมือนยืนยันในสิทธิประชาชนในการเลือกตั้งซึ่งก็ดีแต่ประชาธิปไตยอีกรูปแบบหนึ่งคือหนุนว่ายังไงต้องไปแก้ปัญหาเรื่องทุนผูกขาดความเหลื่อมล้ำที่มันอยู่ในสังคมผมก็สนับสนุนอยากให้มีพรรคการเมืองแบบนี้ในประเทศไทยครับ จุดตัดสินใจครั้งสำคัญก็คือตอนเดือนสิงหาคมปีสองห้าหกเจ็ด ก็ประมาณหนึ่งปีที่แล้วที่มีการตัดสินยุบพรรคก้าวไกลนะครับตอนนั้นหลังการเลือกตั้งหกหกเนอะแล้วก็หกเจ็ดโดนยุบพรรคเนี่ยก็เป็นจุดตัดสินใจครับตอนนั้นกรรมการบริหารทั้งชุดเก่าและชุดใหม่ก็มานั่งคุยกันเรียกว่าคุยกับผมว่าคิดว่าจะทำยังไงดีอยากมีส่วนร่วมมีบทบาทมากขึ้นหรือเปล่านะครับก็เลยเป็นจุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะมาทำงานเต็มตัวหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจว่าให้เวลากับตัวเองสักสิบปีต่อจากนี้ลองดูว่าถ้ามีโอกาสทำงานมาเสนอนโยบายมาให้ประชาชนตัดสินจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ไหมก็เป็นความท้าทายส่วนตัวด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแรงผลักดันของพลังของพรรคสีส้มที่มันน่าจะถึงจุดที่คนให้การยอมรับมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ ผมชอบเปรียบเทียบนโยบายเหมือนการสร้างบ้าน คือถ้าคุณเป็นเทคโนแครตล้วนๆเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าคุณเอาวิศวกรกับสถาปัตย์นำเลยคุณออกแบบบ้านให้ดีเลยตรงใจวิศวกรทุกอย่างบ้านนี้จะแข็งแรงมาก แต่คุณก็ไม่ฟังคนอยู่เลย เนี่ยเดียวกันสิ่งที่คนชอบเรียกว่าประชานิยมเนี่ยมันเหมือนคุณถามแต่คนอยู่ว่า คุณอยากได้กระจกหนาแค่ไหนคุณอยากได้ห้องครัวอย่างเดียวหรือเปล่าตกลงคุณจะเอาห้องน้ำกี่ห้องคุณชอบตู้เย็นตั้งตรงนี้นะห้องนั่งเล่นใหญ่ไม่ใหญ่แต่ถ้าคุณฟังแต่เสียงคนที่อยู่อย่างเดียวแต่คุณไม่สนใจฝั่งเทคนิคเลยอ่ะบ้านมันก็ไปต่อไม่ได้สุดท้ายมันอาจจะบ้านอับมากกระจกร้อนจนคุณหรืออาจจะถล่มมาก็ได้หรือผังเมืองคุณจะดูไหมว่าคุณสร้างตรงนี้คุณสร้างบ้านได้กี่ชั้น ดังนั้นสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของพรรคและโดยตัวผมเลยนะครับคือการที่คุณต้องมีสมดุลระหว่างการฟังคนอยู่ กับการที่ทำความเข้าใจทางเทคนิคด้วยไปพร้อมกันและผมเชื่อว่ามันมีคำตอบสำหรับทุกเรื่องในแบบนี้ โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะสนใจการพัฒนาค่อนข้างไปทางระยะยาวอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าผมแบบสนใจเกาหลีว่าทำไมเกาหลีไปได้ไกลกว่าเราเติบโตมาพร้อมกันดังนั้นผมจะปักธงเป้าหมายระยะไกลไว้แล้วค่อยๆทอนกลับมาเป็นเหมือน reverse engineering ว่าถ้าจะไปสู่จุดนั้นน่ะจะย้อนหลังกลับมายังไงแต่ธงจุดที่ผมอยากให้ไปถึงเนี่ยมันไกลอยู่ในตัวแต่ถอยกลับมาว่าแล้วระยะสั้นเฉพาะหน้าคุณต้องใส่น็อตตัวนี้ก่อนนะเพื่อจะไปถึงรถยนต์แบบนั้นครับ ต้องบอกว่าไม่อยากให้คิดการเมืองล้วนๆว่าจะเกิดอุบัติเหตุ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับต้องบอกว่าเรายืนยันหลักการแล้วเราส่วนตัวผมและพรรคเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าคุณเท้งณัฐพงษ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เหมาะกับสถานการณ์ของประเทศย้ำนะครับว่าผมไม่เคยพูดว่าคุณเท้งจะเป็นนายกที่ดีที่สุดอันนั้นไม่จริงแต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเท้งเหมาะสมเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือเราต้องการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบปัญหาอย่างภัยพิบัติน้ำท่วมอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบเนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในยุคที่มันโลกร้อนโลกรวนภัยพิบัติสงครามการค้าคุณต้องการคนที่คิดเป็นระบบแต่คุณก็ต้องการคนที่สนใจและเข้าใจการทำงานของระบบดิจิทัลซึ่งคุณเท้งมีแน่นอนและที่สำคัญกว่านั้นคือคุณสมบัติข้อที่สามที่จำเป็นต้องมีความกล้าหาญคือมีคนเก่งเยอะนะครับในประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าถ้าไม่มีความกล้าหาญสุดท้ายเวลาทำอะไรไปแล้วมันเจอตอเจอตอมันก็ไม่ได้แก้ซึ่งผมเชื่อว่าคุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยมีครบทั้งสามข้อและจะเป็นนายกที่เหมาะกับสถานการณ์ปัญหาของประเทศในเวลานี้ ไหมสิริกัญญาเนี่ยก็รู้กันดีนะครับว่าคุณไหมเนี่ยกินงบประมาณหนังสือขาวคาดแดงเนี่ยกินเป็นอาหารรู้หมดจำตัวเลขได้หมดนะครับในเดียวกันก็สนใจแผนการคลังเข้าใจการปฏิรูปรัฐคุณไหมก็จะมารับผิดชอบเรื่องการปฏิรูปรัฐนะครับเป็นส่วนของทำให้บริการสาธารณะมันดีขึ้นที่เราเรียกว่าไทยเท่ากันตัวผมเองเนี่ยก็ด้วยมีประสบการณ์ต่างประเทศนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศต่างๆแล้วก็สนใจปัญหาเศรษฐกิจการค้าโลกก็จะมารับผิดชอบเป็นหลักในส่วนของทำยังไงให้ไทยทันโลกมีบรรทัดฐานสากลเข้ามาด้วยดังนั้นผมคิดว่าเพราะองค์ประกอบมันเป็นสามส่วนนี้ เราทำงานเป็นทีมแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีจุดที่เป็นความชำนาญเฉพาะอย่างมันก็จะค่อนข้างกลมกล่อมลงตัวไปด้วยกันและเหมาะกับสถานการณ์ที่สำคัญที่สุดคือเหมาะกับสถานการณ์ปัญหาของประเทศณเวลานี้ พรรคก็เติบโตขึ้นนะครับถ้าลองดูบทสัมภาษณ์ของคุณธนาธรเมื่อปีหกสองกับคุณธนาธรปีหกแปดก็ไม่เหมือนเดิม ผมคิดว่าพรรคก็เติบโตขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะครับจากที่เคยมีเรียกว่าอุดมคตินำตอนการเลือกตั้งปีหกสองปีหกหกเนี่ยเราก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วปีหกแปด หกเก้าเนี่ยเราก็ทำงานลงรายละเอียดมากขึ้นยกตัวอย่างนะครับตอนปีหกสองการเลือกตั้งหกสองเนี่ยเราพูดถึงการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารใช่ไหมตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นอุดมคติเอาอุดมคติเอาหลักการนำมีหลักการ สองสาม ข้อตามแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่พอคุณตั้งธงไว้แบบนั้นแล้วคุณกล้าที่จะคิดแบบนั้นแล้วอะแล้วคุณเชื่อว่าสังคมต้องการแบบนั้นมันดีกับทุกฝ่ายเนี่ยปีหกหกก็ทำงานมากขึ้นแล้วเดี๋ยวปีหกเก้าเนี่ยครับนโยบายนี้จะเป็นตัวที่เรามีรายละเอียดเยอะมากเพราะว่าทำงานร่วมกับทหารด้วยผ่านกรรมาธิการทหารของคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรอย่างเงี้ยทำงานร่วมกับทหารเลยว่ากำลังพลจุดไหนที่มันสำคัญลดไม่ได้จุดไหนที่มันลดได้ลดแล้วต้องใช้เงินงบประมาณเข้าไปช่วยเหลือเท่าไหร่ต้องปรับโครงสร้างกฎหมายอย่างไรดังนั้นต้องบอกว่ามันมีวุฒิภาวะที่เติบโตขึ้นตามเวลาอาจจะพูดนโยบายเดิมเหมือนเมื่อปีหกสองแต่รู้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วว่าจะทำอย่างไรทุกคนรวมถึงผมด้วยก็มีวุฒิภาวะและเข้าใจระบบกลไกรัฐราชการมากขึ้นครับ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่และต้องทำหลายขาไปพร้อมกันนะครับเราเสนอว่าอย่างน้อยคุณต้องทำเหมือนกับเป็นรถยนต์แล้วมีล้อสี่ล้อเนี่ยมันต้องทำไปพร้อมกันล้อแรกที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือมันต้องยกระดับทักษะคนไทยครั้งใหญ่จริงๆคุณต้องเอาคนนอกเข้ามาช่วยเอาเอกชนเข้ามาช่วยทำยังไงให้มีเป็น partner เป็นพันธมิตรร่วมกับต่างชาติด้วยซ้ำนะครับดังนั้นวิธีคิดเรื่องยกระดับทักษะของเราเนี่ยก็เลยจะเปลี่ยนเอาฝั่งเรียกว่าเอาฝั่ง demand นำใครอยากเรียนเรื่องไหนรัฐช่วยส่งเสริมรัฐซื้อเวลาให้คุณรัฐก็ไปสนับสนุนให้มีแพลตฟอร์มกลางในการเชื่อมต่อกับผู้ให้บริการ training ด้านต่างๆอันนี้คือล้อที่หนึ่งที่เราอยากเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยเพราะว่าถ้าคนไม่เปลี่ยนเนี่ยยังไงทุกอย่างก็ไม่พร้อมนะครับล้อที่สองคือเรื่องเกษตรผมคิดว่าที่ไทยเวลาพูดเรื่องเกษตรเนี่ยเราไปเน้นแต่ฝั่งจะช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรแต่ลืมทำอีกขาหนึ่งว่าจะทำยังไงให้ demand หรือว่าความต้องการของคนเนี่ยมันมีความรุ่มรวยมันมีความหลากหลายผมเดินเข้าไปร้านสตรอเบอรี่ในญี่ปุ่นนะครับเขาไม่ได้ถามผมว่าจะเอาเท่าไหร่เขาจะถามว่าเอาแบบไหนเอาพันธุ์อะไรแล้วก็มีชาร์ตขึ้นมาให้ดูเลยว่าอ้าวจากเมืองชิซึโอกะเป็นแบบนี้นะหวานประมาณนี้นะหรือเอาจากอาโอโมริอาโอโมรินี่จะรูปทรงอีกแบบนึงสีอีกแบบนึงรสชาติอีกแบบนึงแต่ทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่าแต่ละเมืองเนี่ยมันสามารถมีพันธุ์ของมันเองเก่งของเขาเองได้การเกษตรเนี่ยผมเลยอยากปรับวิธีคิดใหม่วิธีทำนโยบายที่เอาทำยังไงให้คนไทยจะเข้าใจความหลากหลายของสายพันธุ์ต่างๆแล้วมันจะทำให้เกษตรกรเนี่ยอยากรักษาคุณภาพของพันธุ์นั้นๆและก็มีความหลากหลายไปพร้อมกันอันนี้ต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับเหมือนกันเรื่องคนถ้าไม่เปลี่ยนจากรัฐนำเป็นเอาตลาดมาร่วมเนี่ยก็จะไม่เกิดผลส่วนฝั่งอุตสาหกรรมเนี่ยก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ จี ดี พี เราไม่ค่อยโตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราถูกสินค้านำเข้าเข้ามาแทนที่แล้วการผลิตก็ไม่ได้ยกระดับยังเป็นเครื่องยนต์เก่าอยู่ดังนั้นฝั่งไออุตสาหกรรมเนี่ยครับนอกจากฝั่งเซมิคอนดักเตอร์หรืออุตสาหกรรมไฮเทคแล้วเนี่ยมันจะมีฝั่งที่ผมอยากให้คนไทยเห็นภาพและจับต้องได้คือเราอยากทำสังคมสูงวัยที่มีความสุขและมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองยกตัวอย่างนะครับทุกวันนี้ถ้าเราซื้อไดร์เป่าผมธรรมดาเนี่ยราคาหกร้อยบาทแต่ถ้าคุณซื้อไดร์เป่าผมที่มันเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะช่วยลดผมขาดร่วงเนี่ยเขาขายได้ หกพัน บาทนะครับเพิ่มสิบเท่าหรือว่าเตียงนอนเนี่ยถ้าเป็นเตียงนอนทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะขายได้ ห้าพัน บาทแต่ถ้าเป็นเตียงนอนที่มีระบบเซ็นเซอร์ดูผู้ป่วยติดเตียงได้เมื่อไหร่นะครับวัดความดันวัดอะไรได้เมื่อไหร่นะครับคุณขายได้ ห้าหมื่น บาทอันนี้เป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมไทยสามารถยกระดับไปได้ถ้าเราปรับระบบควบคุมคุณภาพแต่ใดๆก็คือความสัมพันธ์กับต่างประเทศก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดเหมือนกัน keyword สำคัญคือคำว่าความโปร่งใสถ้าประเทศมันยังไม่มีความชัดเจนเรื่องความโปร่งใสอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากมาลงทุนเพิ่มหรอกเขาอาจจะมี supply chain เก่าอยู่แล้วแต่ว่าโครงการใหม่ๆเขาจะไปที่อื่นกันหมดดังนั้นเวลาเราชวนต่างชาติมาคุยเนี่ยมันหนีไม่พ้นเรื่องทุนเทาเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีผลกับเศรษฐกิจในประเทศนะครับต่างประเทศเขาก็รู้จักเขาก็รู้ว่าพอโครงการใหม่ๆเขาไม่อยากมาคุณต้องเสียค่าหัวคิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครเขาจะอยากมาลงทุนดังนั้นความสัมพันธ์กับต่างประเทศก็ต้องเริ่มจากการแก้ปัญหาเรียกว่าขยะใต้พรมภายในบ้านเราก่อนดังนั้นก็สี่ล้อเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่เราอยากเปลี่ยนเริ่มจากคนเป็นศูนย์กลางสำคัญแต่ก็ต้องยกระดับภาคผลิตภาคการเกษตรแล้วก็เปลี่ยนความสัมพันธ์กับต่างประเทศด้วยครับ เมกะโปรเจกต์สีส้มเนี่ยเราพูดถึงระบบขนส่งสาธารณะนะครับเราพูดถึงน้ำประปานะครับเราพูดถึงน้ำเสียเราพูดถึงการจัดการขยะแล้วก็ไปถึง smart grid ที่เป็นเรื่องของพลังงานที่อยากให้คนซื้อขายไฟได้เสรีไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนธนูสามดอกอะดอกแรกยังไงมันต้องการจะตอบโจทย์ให้คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ต่างๆดีขึ้นตรงนี้มันจะเข้ามาเรียกว่าตอบโจทย์คุณภาพชีวิตพื้นฐานแต่ขั้นที่สองก็คือมันกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างการท่องเที่ยวด้วยเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับเเราสามารถวางแผนรายวันได้ใช่ไหมสมมติคุณอยากไปเมืองอย่างชิซุโอกะอย่างเงี้ยมันจะมีตั้งแต่คุณจะไปหนึ่งวันหรือไปสองวันหรือไปสามวันเขาจะมีแผนให้คุณเลยแต่มันสามารถทำได้เพราะมันมีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีพอแต่ของไทยต้องยอมรับว่าเมืองเรามีเมือง unseen เมืองน่าท่องเที่ยวเต็มหมดเลยนะครับแต่มันอยู่กันไกลกันเหลือเกินไม่สามารถวางแผนเที่ยวแล้วไม่รู้จะไปใช้บริการยังไงไอ้บริการที่มีเข้ามามันก็แพงเหลือเกินเพราะมันเรียกว่าเก็งกำไรกันเพราะว่าไม่มีบริการพื้นฐานดังนั้นนอกจากมันตอบโจทย์เรื่องคุณภาพชีวิตแล้วครับไอ้การลงทุนเมกะโปรเจกต์สีส้มเนี่ยมันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจในชุมชนการท่องเที่ยวมันไปถึงพื้นที่ต่างๆได้มากขึ้น และธนูดอกที่สามก็คือมันทำให้เราอ่ะมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองด้วยจุดอย่างหนึ่งที่ทำให้เราต่างจากพวกเกาหลีหรือไต้หวันที่เราไปไม่ถึงดวงดาวไปไม่ถึงประเทศรายได้สูงเนี่ยก็เพราะเราขาดเทคโนโลยีเป็นของตัวเองผมมาชอบเปรียบเทียบว่าเราจะเป็นเสือตัวที่ห้าไม่ได้ถ้าเรายังไม่มีขาของเราเองการที่คุณต้องพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศตลอดเนี่ยมันเปรียบเสมือนคุณเป็นเสือแต่ตัวแต่ขานี่คุณพึ่งขาคนอื่นดังนั้นถึงวันหนึ่งคุณก็ล้มสิ่งที่ผมอยากทำคือเปลี่ยนให้เสือตัวที่ห้าตัวนี้มันวิ่งด้วยขาของตัวเองซึ่งก็หมายถึงการมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองดังนั้นถ้าคุณสามารถทำระบบรางที่ดีขึ้นได้คุณทำ wellness center คุณทำขนส่งสาธารณะคุณสามารถทำ smart grid ที่มีระบบโซลาร์เซลล์ระบบเซ็นเซอร์ระบบ smart meter ของน้ำลงจัดการขยะเนี่ยเป็นของเรามีเทคโนโลยีเป็นของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันมันไม่ได้ในครั้งเดียวนะครับแต่มันสามารถวางแผนได้ว่าสามปีแรกควรจะได้เทคโนโลยีไหนอีกห้าปีหวังอะไรพอได้สเกลแล้วอีกสิบปีเราจะได้อะไรแต่ถ้าคุณต้องเริ่มถ้าคุณไม่เริ่มคุณก็จะไม่มี supply chain เหล่านี้ดังนั้นเวลาพูดถึงโครงการเมกะโปรเจกต์สีส้มเนี่ยมันเลยมีธนูสามดอกนะครับตั้งแต่ตอบโจทย์เฉพาะหน้าบริการพื้นฐานให้ชีวิตคนมันดีขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่นอกกรุงเทพ growth engine หรือว่าเครื่องจักรเศรษฐกิจที่จะโตพาไทยโตต่อไปต้องอยู่นอกกรุงเทพมันต้องกระจายไปทุกภูมิภาคแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่และสุดท้ายก็คือทำให้เรามีเทคโนโลยีเป็นของเราเอง ก็คงตอบเหมือนที่คุณผลิตหรือว่าพรรคเราตอบมาตลอดว่าทำตามกรอบรัฐธรรมนูญนะครับมันมีปัญหาก็แก้ปัญหาแต่ก็แก้ปัญหาตามกรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วางไว้ครับเดี๋ยวคงมีการอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าตามกรอบที่เราเชื่อว่าทำได้ตามศาลรัฐธรรมนูญมันประมาณไหนนะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็มีการวางกรอบไว้ชัดเจนละ ผมคิดว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราเห็นแรงสนับสนุนที่ชัดเจนของสังคมนะครับคนที่รักเราเชียร์เราร่วมต่อสู้เป็นหัวคะแนนธรรมชาติมาเนี่ยเราดีใจแล้วก็อยากให้เดินทางร่วมกับเราต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่คนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับเราหลายๆอย่างรอบที่แล้วนะครับมันจะมีคนจำนวนหนึ่งที่ไปเลือกตั้งแล้วก็บอกว่าจริงๆก็ชอบพรรคสีส้มนะแต่ จุดๆๆก็เลยไม่ได้เลือกรอบเลือกตั้งครั้งนี้เราอยากให้เป็นอาจจะไม่ชอบสีส้มนะแต่จำเป็นต้องเลือก นะครับผมคิดว่าความจำเป็นในการที่จะต้องเปลี่ยนประเทศครั้งใหญ่มันมีอยู่จริงนะครับผมประกาศไปแล้วว่าหลังการเลือกตั้งปีหกเก้าเนี่ยจะไม่มีละสีเทาทั้งเศรษฐกิจและการเมืองสีเทา เพราะว่าถ้ามันไม่ขาวขึ้นมันก็จะดำไปเลย คือสีเทามันเป็นสภาวะชั่วคราว มันไม่ได้เทาตลอดหรอกครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆดำขึ้นของมันเองดังนั้นถ้าเราไม่เชื่อในการเปลี่ยนสังคมจริงๆไม่เชื่อว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่เราต้องกล้าเปลี่ยนแปลงอ่ะมันก็จะมีแนวโน้มจะดำขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเราอยากให้เลือกพรรคประชาชนเพราะว่าเป็นความจำเป็นที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงกันครั้งใหญ่ การเมืองไทยเนี่ยที่ผ่านมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยเราเห็นแต่คนหน้าเดิมๆแต่พรรคประชาชนพรรคสีส้มเนี่ยยังไม่เคยอยู่ในอำนาจการไม่เคยอยู่ในอำนาจเนี่ยมันกลับกลายเป็นข้อดีในแง่ที่ว่ามันทำให้เราอ่ะไม่มีเครือข่ายที่จะต้องเกรงใจใครนะครับคุณเคยอยู่ในอำนาจมาแล้วอ่ะเวลามีปัญหาหรือคุณจะแก้ปัญหาอะไรนะโอ้โหมีแต่คนยกสายโทรมาล็อบบี้ทั้งนั้นเลยสุดท้ายคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนการไม่อยู่ในอำนาจเลยเป็นข้อดีกับสถานการณ์ปัจจุบันแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์เราทำงานการเมืองมาแล้ว หกเจ็ด ปีเราอยู่ในระบบงบประมาณเราคิดว่าเราจริงจังมากกับการเข้าใจงบประมาณรัฐไทยแต่ละกระทรวงใช้เงินคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเราอยากทำโครงการพันล้านที่มันควรจะเป็นพันล้านอ่ะโครงการหมื่นล้านที่ควรจะมีมูลค่าหมื่นล้านไม่ใช่การถูกหักหัวคิวแบบนี้ดังนั้นรอบนี้เราเลยอยากให้คนเลือกเรานอกจากคนที่รักแล้วเราก็อยากให้คนที่เลือกเราเพราะความจำเป็นด้วย การเมืองไทยเนี่ยเปลี่ยนทุกสัปดาห์เลยเนาะถ้าสัปดาห์ที่แล้วคุยกับนักวิเคราะห์การเมืองก็จะเป็นแบบหนึ่งสีหนึ่งน่าจะมาใหญ่ชนะใหญ่แน่นอนอ่ะพอผ่านไปแค่ไม่กี่วันก็เปลี่ยน ดังนั้นก็ต้องบอกว่า สถานการณ์การเมืองหรือทิศทางของพรรคต่างๆเนี่ยเราไม่รู้จริงๆสิ่งที่เรารู้และควบคุมได้มันคือตัวเราดังนั้นถ้าวาระเราชัดแล้วเราได้รับความไว้ใจจากประชาชนตรงนี้แหละจะเป็นตัวนำว่าแล้วพรรคอื่นเอาอย่างไรณวันที่การเลือกตั้งออกผลมาแล้วเราก็เอาตรงนี้นำเลยว่าถ้าจำเป็นต้องร่วมกับพรรคอื่นเนี่ย คุณยอมทำตามสิบข้อที่ประชาชนให้ฉันทามติเรามาแล้วนะพร้อมหรือเปล่า ถ้าไม่พร้อมถ้าไม่การันตีเรื่องสู้กับเทาก็คงร่วมกันไม่ได้ ก็จะคล้ายๆกับการแสดงความพร้อมว่าคุณ เห็นด้วยกับวาระต่างๆแค่ไหนแต่แน่นอนสุดท้ายมันขึ้นกับเสียงประชาชนครับ สีเทาเราไม่จับแน่นอนแต่วาระนี้ต้องบอกว่าพรรคอื่นยังไม่ได้พูดนโยบายเหมือนเราสุดท้ายประชาชนเลือกได้นะครับผมย้ำว่าแล้วแต่ว่าประชาชนเห็นว่าอยากให้การเมืองเป็นแบบไหนแต่หน้าที่ของเราคือเสนออย่างนี้แล้วถ้าผลการเลือกตั้งออกมาแล้วประชาชนไว้ใจเราก็แปลว่าคุณต้องยอมปรับวาระเป็นสิ่งที่ประชาชนไว้ใจ ก็ต้องบอกว่าเรายอมรับทั้งดอกไม้และก้อนอิฐแน่นอนนะครับแล้วพรรคเนี่ยพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นได้ก็ด้วยการผ่านหมุดหมายและการตัดสินใจที่ยากๆถ้าเป็นพรรคที่ผ่านหรือเพิ่งกำเนิดปีสองปีเนี่ยจะไม่เจอการตัดสินใจที่ยากแต่พรรคเราบุคลากรและความเป็นพรรคเนี่ยพอมันผ่านจุดที่ต้องตัดสินใจยากยากยากมาเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้พรรคเนี่ยมันเติบโตขึ้นในวิธีคิดในวิธีตัดสินใจเข้าใจการเมืองไทยมากขึ้นโดยยังยืนยันหลักการเดิมนะครับ ทั้งหมดที่เราอยากทำเนี่ยถ้ามันจะทำให้กระบวนการมันราบรื่นและเกิดขึ้นได้เร็วเนี่ยมันก็จำเป็นต้องได้รับเสียงเกินครึ่งของสภานะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นกลไกระบบรัฐสภาทั่วไป ถ้าคุณผลักดันวาระสมมุติคุณอยากทำ สิบยี่สิบ เรื่องแต่ว่าคุณไม่ได้เสียงเกินครึ่งคุณอาจจะผลักดันได้แค่สักครึ่งหนึ่งถูกไหมครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าพอเราคิดใหญ่เราฝันใหญ่เราอยากเปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ยเราก็มีวาระเยอะดังนั้นก็ถ้าประชาชนไว้ใจเกินครึ่งก็จะทำให้เราสามารถผลักดันสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เต็มที่เต็มแรง พรรคประชาชนเนี่ยถ้าเป็นทีมฟุตบอลเนี่ยก็เหมือนกับเรามี academy หรือว่าโรงเรียนฝึกสอนเป็นของเราเองเนาะเราเริ่มต้นมาเราเอาคนที่หน้าใหม่เข้ามาคนที่ อาจจะไม่เคยทำงานการเมืองไม่ได้อยู่ในบ้านใหญ่มาก่อนแต่ว่าอยากทำงานอยากเปลี่ยนแปลงประเทศเดินเข้ามานะครับแต่ก็เติบโตมาเรื่อยๆแล้วก็ลงแข่งในสนามที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะถึงจุดที่เราต้องมีคนนอกเข้ามาผสมผสานเพื่อให้ทีมมันมีความเข้มแข็งมากขึ้นผมคิดว่าเราก็ไต่ระดับจากที่เคยแข่งคนไม่ได้คาดหวังเป็นม้านอกสายตาอ่ะเราก็ไต่ขึ้นมาลีกนึงอ่ะอยู่นอกลีกเนี่ยค่อยๆไต่เข้ามาอ่ะตอนนี้ผมคิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันเหมือนเป็น เวทีใหญ่อ่ะ อ่ะจะเปรียบเทียบว่าเราเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ได้ แล้วเรามีทีมของเราที่มีทั้งนักเตะที่พัฒนาเติบโตมาจากในสโมสรแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญจากข้างนอกเข้ามาร่วมด้วยช่วยเพราะว่ารอบนี้มันต้องสู้กับโลกนะครับรอบนี้ปัญหาเศรษฐกิจโลกการค้าโลกนี่มันปั่นป่วนจริงๆถ้าเราไม่ปรับพื้นที่ปรับความเข้าใจใหม่แล้วก็ไปต่อยากนะครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นการลงสนามที่เรา เติบโตมีวุฒิภาวะมากขึ้นผสมผสานทำให้มันกลมกล่อมมากขึ้น ไอ้ความต่างของเกมนี้ก็คือไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนสุดท้ายประชาชนในสนามเป็นผู้ลงมตินะครับดังนั้นต่อให้เราพยายามเล่นเราหาเรามีกองหน้าคนใหม่กองกลางเราฝึกเก่งขึ้นกว่าเดิมแล้วเรายิงประตูได้แล้วแต่เกมนี้มันเป็นเกมที่ผู้ชมที่เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจว่าคุณจะให้ ทีมนี้ชนะหรือเปล่านะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ เราพยายามทำหน้าที่ของเราให้เขาเห็นพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเราสู้ทุกเม็ด สู้ไม่ยอมล้มล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยแต่ประชาชนในสนามเห็นความจำเป็นของการให้พรรคนี้ไปต่อจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นกับประชาชนตัดสินใจครับ
เป็นแชมป์อีกสมัยไหมอาจารย์
ขึ้นกับประชาชนเลยครับ